เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แม่
ค่ะ
คนที่ อยากจะช่วยเช็ดน้ำตาให้กับมาดามแป้งก็เยอะ แต่คนที่วิจารณ์มาดามแป้งก็ไม่น้อย
ค่ะ
โดยเฉพาะหมาแก่ฟันธงว่าไอ้ที่บอกว่าไม่เคยคิดจริงๆคิด
อืม แต่เขาบอกเขาไม่ได้คิดเขาเขียนใน Facebook ไม่ได้คิด
จริงๆคิด
คิดเองเปล่าไปคิดแทน
ก็บอกแล้วไง อะไรที่คิดคิดทางการเมืองการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่นิ่ง
<laughs> หมอกควัน
เวลาบอกถึงเรื่องทางการเมืองมันต้องว่าเป็นวันๆวันนี้การเมืองอย่างนี้พรุ่งนี้ ไม่มีสิทธิ์มาถามผมและหมาแก่ฟันฟันผิดธงผมไม่เคยผิด
อืม
ผมบอกว่าวันนี้
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าตลอดไปการเมืองมันเปลี่ยนได้ทุกวัน
อืม พอเปลี่ยนวันมันเปลี่ยนแล้วมันก็เปลี่ยน
บริบทมันมันขยับ คุณจะเข้าคิดเหมือนเดิมได้อย่างไรเรื่องทางการเมืองถูกไหมครับ
อืม อืม อืมบริบทปัจจัยเปลี่ยน
อ่ะตัดกลับมาเรื่องนี้
ค่ะ
คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เจ้าเก่า
คนเดิม
คนเดิมขาประจำ
หมายถึงคุณนิพิฏฐ์คนเดิม
จองกฐินนายกลุงตู่ของกระผมจองกฐินรัฐบาลคสช.
<laughs> อืม
จองกฐินกรท จองกฐินอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ของกระผมอีกหนึ่งคน
อืมอ๋อ
เมื่อวาน คุณนิพิฏฐ์ห้าวเป้ง
อืม แหมมามาฟันธง
เหมือนเดิม สองประเด็น
อืม
ประเด็นที่หนึ่ง ลุงตู่เอาเปรียบทางการเมืองกันหรือเปล่า
เออ กล้านะ
กล้า
<laughs> หมายถึงคุณนิพิฏฐ์ไม่ใช่เรา
ประเด็นที่สอง เลิกคิดไปได้เลยเรื่องจะได้เลือกตั้งปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามโรดแมปของลุงตู่เอ๊ะ
<laughs> อ่า พูดอย่างนี้เดี๋ยวมีเรื่องลุงตู่ก็ฉุนสิเนี่ย เขาก็ยืนยันตามรถแมพนะคุณนิพิฏฐ์
เอ๊ะ ดังนั้นต้องไปกันที่คุณนิพิฏฐ์
<laughs> อืม คุณนิ
ต้องบอกว่าเอ๊ะอยู่ๆคุณนิพิฏฐ์
ทำไมพูดอย่างนี้
ออกมาสะกิดออกมาถากลุงตู่เอาเปรียบทางการเมืองกันหรือเปล่า
เออ
และอยู่ๆก็ไปกดดันลุงตู่เอ๊ะ
ไม่ได้เลือกตั้งหกหนึ่ง
จะได้เลือกตั้งปลายปี หกสิบเอ็ด ตามโรดแมปไหมเนี่ย
อืม
ดังนั้น ดังนั้น
ต้องไปพูดคุยกับคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติเลย มาจากเหตุผลอะไรยังไงถึงไปฟันธงว่าปี หกหนึ่ง ไม่ได้เลือกตั้ง ก็รัฐบาลก็บอกอยู่ยังยึดตามรถแมพ
แล้วอยู่ๆไป ไปถาก
เนี่ยเดี๋ยวเกิดแรงกระเพื่อมอีก
แล้วอยู่ๆไปถากนายกทำไมเรื่องจะเอาเปรียบทางการเมืองกันหรือเปล่าเนี่ยสงสัย
เอาเปรียบ อืม
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ จะได้ไปพูดคุยกับคุณนิพิฏฐ์นะคะ น่าจะมีคำอธิบายเรื่องนี้ค่ะ
นานพอสมควรนะที่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไม่แตะประเด็นการเมือง
อืม
วันนี้ขอกลับมาแตะสักนิดหนึ่งเถอะ
ค่ะ
นะครับคงไม่ว่ากันเอาละครับกำลังต่อสายกันอยู่นะ
ก็ต้องไปฟังนะคะว่าเหตุปัจจัยอะไรทำให้คุณนิพิฏฐ์นะคะ ออกมาพูดในสองประเด็นที่บอกไป
จากจากจาก จากคุณนิพิฏฐ์ที่ไปถากไปกดดันนายกลุงตู่ของกระผมนะครับเดี๋ยวในเบรกหน้าก็ยังอยู่กับประเด็นการเมืองวันนี้ขอการเมืองเยอะ
อ่ะไปกันที่คุณนิพิฏฐ์ค่ะคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนิพิฏฐ์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่
อืม
กลายเป็นขาประจำไปแล้วนะครับคุณนิพิฏฐ์
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
จองกฐินลุงตู่ของกระผมไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ
อ๋อมันมันมันไม่ได้จองหรอกครับก็กฐินกฐินก็ทอดได้ปีเดียววันไอ้ครั้งเดียวปีเดียวครับ
<laughs> แต่ว่าตามเก็บซองกันทั้งปีเลยนะฮะไอ้ซองกฐินเนี่ยตามเก็บกัน
ครับครับ
ซอง
ทั้งปี
อ่า
กฐิน
เลยนะคุณนิพิฏฐ์
ก็สะสมบุญนะสะสมบุญไปเรื่อยครับ
อ๋อสะสมบุญเหรอคะ
<laughs> สะสมบุญเลยนะ
ใช้คำนี้เลยนะ
ครับผมครับผมครับ
สะสมบุญทางการเมืองด้วยการมานั่งถากนายกของกระผมได้ทุกวันนะฮะเมื่อวานก็บอกก็ก็ถากนายกของกระผมอีกเอาเปรียบทางการเมืองกันหรือเปล่าเอ๊ะอยู่ๆประโยคนี้หลุดออกมาได้อย่างไรคุณนิพิฏฐ์
ไม่ผมไม่ผมไม่ได้ถากนะผมฟันธงนะเมื่อวานเนี่ยผมฟันธงนะ
อ๋อฟันธงเหรอคะ
ไอ้ฟันธง
ฟันธง
จะไม่ได้เลือกตั้งปลายปี หกสิบเอ็ดประเดี๋ยวผมถามแน่ๆที่มาของการฟันธงแต่ผมติดใจเรื่องคำว่าเอาเปรียบทางการเมืองกันหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
เออไปพาดพิงนายกลุงตู่
อยู่ๆอยู่ๆมาพูด วลีนี้ออกมาไม่มีมันมีนัยยะอะไร
เออมันมีเหตุจากอะไรยังไงถึงมองแบบนี้คะ
คือ คือประเด็นบางเรื่องของท่านนายกเนี่ยนะครับผมแยกเป็นเป็นการบ้านกับการเมือง
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับไอ้ประเด็นบางเรื่องเช่นคำถามสี่คำถามเนี่ยนะครับอันนี้มันไม่ใช่การบ้านเลยมันเป็นเรื่องของการเมือง
อืมครับ
นะครับแล้วก็ คำพูดของท่านนายกบางเรื่องบางประเด็นที่บอกว่า ตั้งพรรคหรือไม่ตั้งพรรคที่จะ เป็นนายกต่อหรือไม่เนี่ยขอให้สถานการณ์ข้างหน้าเป็นตัวกำหนด
ครับ
ขอขอให้สถานการณ์เป็นตัวกำหนดคือไม่ปฏิเสธและไม่รับแต่ว่าขอให้อนาคตข้างหน้าเป็นตัวกำหนดนะครับอย่างนี้อย่างนี้ผมเรียกเป็นการเมืองไม่ใช่การบ้าน
อืม
แบ่งรับแบ่งสู้
ใช่ใช่
จิกโกเขาเรียกว่ากักเมื่อไหร่ที่มีอาการกักเขาเรียกว่านี่คือภาษาการเมือง
อืม
ผมว่าอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้นครับครับ
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อแล้วมันเอาเปรียบอะไรกันยังไงอ่ะเออ
เอาเปรียบยังไงอะ
คือคือ
เอาเปรียบตรงไหน
คือนายกเนี่ยนะครับเข้ามาในสถานการณ์พิเศษ นะครับเพื่อมาปฏิบัติภารกิจในกรณีพิเศษสองสามเรื่องเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะนายกต้องทำเรื่องเหล่านี้ให้จบ
อืม
นะครับคือนายกเนี่ยจะไป ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเหมือน นายกในรัฐบาลปกติไม่ได้
อืม
ครับแต่ว่าในระยะหลังนี่ผมสังเกตนะผมสังเกตว่านายกเนี่ยท่าน
อืม
ทำภารกิจเหมือนนายกที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม
คือนายกที่ที่มาจากการเลือกตั้งเขาทำอะไรเนี่ยนะครับท่านนายก ท่านปัจจุบันท่านก็ทำหมดแล้ว
โอเค
สิ่งสิ่งที่ท่านเคยค้านก็ว่าไม่เห็นด้วยวันนี้ท่านก็มาทำหมดแล้ว
โอเค
อันนี้ผมคิดว่ามันมันมันเป็นการเมืองครับ
โอเค โอเคทีนี้ทีนี้คุณนิพิฏฐ์ครับคุณนิพิฏฐ์บอกว่า ลุงตู่ของกระผมเข้ามาด้วยภารกิจแค่สองสามเรื่องเท่านั้นนะครับ
ครับครับครับ
ประเดี๋ยวท่านนายกก็ต้องย้อนน่ะว่าคุณนิพิฏฐ์คิดเอาเองหรือเปล่าประชาชนคิดอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าเออ
ก็ก็แล้วแต่นะ
ประชาชนเขาคิดอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าว่าจะให้ลุงตู่มาทำแค่สองสามเรื่องเท่านั้นเองอ่ะจริงหรือเปล่า
ก็ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ประชาชนก็มีสิทธิ์จะคิดผมก็เป็นประชาชนผมก็มีสิทธิ์จะคิดได้เหมือนกันเนี่ย
ครับ
นะครับอย่างน้อยที่สุดภารกิจที่ใหญ่มากของนายกนะครับมีเรื่องเดียวเท่านั้นแหละครับ
ฮะ
ถ้าถ้าเรื่องนี้ผ่านทุกอย่างมันก็ผ่านหมด
คือ
คืออะไรคะ
คือคือยุติความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชนต่างๆกลุ่มมวลชนต่างๆให้ได้นะครับถ้าประเทศไทยมันไม่มีความขัดแย้งในระหว่างคนไทยด้วยกันประเทศไทยมันก็แก้ปัญหาทุกเรื่องได้แหละครับแต่ว่าถึงแม้ท่านนายกจะปฏิรูปจะสร้างเศรษฐกิจจะทำเรื่องอะไรอ๋อจมเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม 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 ครับ
แต่ว่าถ้าความขัดแย้งของประชาชนยังอยู่ทุกอย่างล้มเหลวหมดครับ
ครับ
อืม ค่ะ
อืม
รัฐบาลก็มีแผนนี่คะที่พยายามปรองดองหรืออะไรตรงนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่รัฐบาลก็ทำอยู่หรือเปล่าคะ
ล้มเหลวหมด แต่ผมยังไม่เห็นผลสำเร็จนะถ้าพูดพูดตรงไปตรงมานะ
อืม
ครับ
คือความขัดแย้งของคนความแตกต่างของคนแต่ละกลุ่มมันยังอยู่ในที่ตั้งนะครับ
อืม แต่ถ้าถ้าผมจะจะพูดแทน
ครับ
ท่านนายกสักนิดหนึ่งกันนะครับ ปัญหาของประเทศมันรอไม่ได้ขณะที่เข้ามายุติความขัดแย้งมันก็ต้องเริ่มจาก step ที่หนึ่งก้าวแรกก็คือ หยุดตีกันก่อน
อืม
ครับ
จากนั้นจึงสร้างบริบทเพื่อนำไปสู่การยุติความขัดแย้งจริงๆจังๆซึ่งต้องใช้เวลาแต่ขณะเดียวกันปัญหามากมายของประเทศมันรอไม่ได้ยุติความขัดแย้งก็ยุติกันไปปัญหาอย่างอื่นของประเทศมันก็ต้องขับเคลื่อนกันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมความยากจนเรื่องอะไรก็ว่ากันไป
อืม
แล้วมันผิดตรงไหนลุงตู่ของกระผมอะฮะ
คือยุติความขัดแย้งในในแยกแยกคู่คู่ขัดแย้งออกจากกันอันนี้ก็โอเคนะครับ
ห้า
นะครับท่านท่านก็ทำได้นะครับแต่ว่า
ห้า ห้า
อืม
ห้า
แต่ว่าจะยุติความขัดแย้งได้ตลอดหรือเปล่านะครับหลังเลือกตั้งแล้วมันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าไม่มียังไม่มีใครรับประกันได้เลย
อืม อืม
นะครับ
อืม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 
เพราะฉะนั้นผมผมให้น้ำหนักประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักนะครับ
โอเค
ประเด็นอื่นนี่ผมให้เป็นน้ำหนักรองเท่านั้นนะครับครับครับ
โอเค โอเค การที่ท่านนายก ก้าวไปทำในภารกิจที่คุณนิพิฏฐ์บอกว่ามันเป็นภารกิจของนายกที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่นายกเฉพาะสถานการณ์อย่างที่ควรจะเป็นแล้วมันเอาเปรียบทางการเมืองตรงไหนอ่ะเออ
อืม
คือ คือถ้าท่านมาทำภารกิจจบนะครับแล้วท่านกลับบ้าน อันนี้ก็ตรงไปตรงมา
ฮะ
นะครับแต่ว่าถ้าท่านทำภารกิจจบท่านจะอยู่ต่อท่านก็ต้องบอกให้ชัดนะ
ครับ อืม
เพราะว่าในขณะนี้อำนาจทั้งหลายเนี่ยมันมันมันเอื้อไปทางทางผู้ใช้อำนาจ
อืมครับ
นะครับมันเอื้อไปทางรัฐบาลนะครับ
ครับ
ไอ้คนที่เขาทำตามกติกาเนี่ยมันออกหมัดไม่ได้ไง
ออกหมัดไม่ได้
อื ม
อืมออกหมัดไม่ได้ นักการเมืองพรรคการเมืองวันนี้ออกหมัดอะไรไม่ได้เลย
แสดงความ ผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าอย่างนั้น แสดงความเห็นอะไรก็ได้ไม่ค่อยได้นะครับ
อืม อืม
จะประชุมจะ ทำอะไรกันก็ทำไม่ได้
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
อืมอืมอืมนี่ก็คือ
คือ
เป็นที่มาของการที่บอกว่าเอ๊ะเอาเปรียบทางการเมืองหรือเปล่าอ่า
คือผมว่าตรง
อืม
ผมว่าผมว่าคือภาษาผมนะครับเอาง่ายๆตรงไปตรงมาครับคือถ้าท่านอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครว่าท่านหรอกนะครับถ้าท่านจะเป็นนายกต่อท่านจะตั้งพรรคการเมืองผมก็ยินดีครับไม่มีปัญหาใดเลยและ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ก็สนับสนุนท่านด้วย
ครับ
อืม
แต่เอาให้ชัดตรงไปตรงมาอย่าให้มันตะจิตตะขวงใจกันดีกว่าครับ
หมายถึงให้บอกให้ชัดๆเลย
ผมว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
แต่มันก็บอกยากหรือเปล่าคะ มันไม่รู้สถานการณ์อนาคตข้างหน้าอย่างที่ท่านนายกบอก
ก็ก็ก็ท่านก็คิดอย่างนั้นแต่ผมคิดมันตอบได้ใจท่านหนักโน้มเอียงไปทางไหนมันก็มันก็รู้อยู่ท่านก็รู้
ครับ
ครับครับครับ
อืม
อืมนึกออกแล้ว คราวนี้
ใช่
มาถึงประเด็นฟันธงที่มาของการฟันธงปลายปี หกสิบเอ็ด จะไม่ได้เลือกตั้งตามรถแมพ
อืม
แปลว่าอะไร
เพราะอะไร เหตุจากตรงไหนคะ
คือ คือผมดูนะครับผมดูเอาเอาตั้งแต่เรื่องของเอ่อการคว่ำรัฐธรรมนูญของอาจารย์บวรศักดิ์ก่อนแล้วกัน
อืม
ดูดูตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยนะครับคือคือไม่มีใครคิดหรอกครับว่าร่างรัฐธรรมนูญของอาจารย์บวรศักดิ์จะถูกคว่ำภายในหนึ่งคืนเลยคืนเดียวเลย อ่ารุ่งขึ้นนี่คว่ำเลย คือถ้าจะคว่ำถ้าจะคว่ำรัฐธรรมนูญของอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยมันต้องมีค้าวลางมาก่อนเออรัฐธรรมนูญนี้มันไม่เข้าท่ามัน
ครับ
มันควรจะถูกคว่ำอะไรทำนองนี้ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันยืนยันมาตลอดเลยว่ารัฐธรรมนูญนี้ของอาจารย์บวรศักดิ์มันสมบูรณ์แล้วพรุ่งนี้ก็เอ่อก็ต้องยกมือผ่านได้แล้วล่ะนะครับแต่
ครับ
อืม
ว่าในในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้รุ่งขึ้นเนี่ยก็คว่ำเลยอาจารย์บวรศักดิ์ก็ยังช็อกอยู่ทุกวันเลย
อือหือ
นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราจะดูว่าเวลารัฐบาลเสนอกฎหมายอะไรเนี่ยมันไม่มีปัญหามันไม่มีความเห็นแย้งนะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปีนี่วันเดียวครึ่งวันจบเลยงบไปรู้กี่ล้านล้านนะครับ
อือหือ อือหือ ครับ
ค่ะ
แต่มาถึงกฎหมายสี่ฉบับให้สังเกตกฎหมายสี่ฉบับนะครับคือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
กฎหมายสี่ฉบับ
ครับ
หมายประกอบรัฐธรรมนูญที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งใช่ไหมคะ
กฎหมาย อ่ากฎหมายที่จะนำเข้าสู่การเลือกตั้งสี่ฉบับนะไม่ต้องเอาทั้งสิบฉบับนะครับเอาเฉพาะสี่ฉบับ
ค่ะเอาแค่สี่ฉบับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าถ้าสี่ฉบับนี้จบเนี่ยนะครับถ้าสี่ฉบับนี้จบเนี่ยร้อยห้าสิบวันต้องต้องต้องเลือกตั้ง
ครับ
อืม
ถูกไหมครับก็ใช้
ครับ
ค่ะ
สี่ฉบับเท่านั้นเองนะครับถ้าสี่ฉบับนี้จบหนึ่งร้อยห้าสิบวันต้องนำเข้าสู่การเลือกตั้ง
อืม
ครับ
นะครับกฎหมายอื่นที่มันไม่เคยขัดแย้งกันเลยเห็นไหมครับมาขัดแย้งกันในเรื่องกฎหมายสี่ฉบับนี้
ครับ ครับ
อ่าสองฉบับในสี่ฉบับนี้กรทเลือกที่จะเสนอสู่สนชเป็นสองระยะ
ครับ
นะครับตอนนี้เสนอสองสองฉบับถูกไหมครับ
ก็คือกฎหมายกกตและกฎหมายพรรคการเมือง
การเมือง
อ่าครับอีกสองฉบับนี้กักไว้กักไว้ยังไม่เสนอ
อีกสองฉบับก็คือกฎหมายเลือกตั้งสสและกฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสว
การได้มาซึ่งสว
ครับยังไม่เสนอทั้งสี่ฉบับนี้ต้องต้องให้เสร็จภายในสองร้อยสี่สิบวันถูกไหมครับ
ครับ
อ่าสองฉบับนี้มีมีปัญหาและขัดแย้งและตั้งกรรมาธิการร่วมกันแล้ว
โอเค
ซึ่งซึ่งผมคิดว่าไอ้เรื่องเรื่องที่ขัดแย้งกันเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแต่มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องกรรมาธิการ
ครับ
นะครับจะจบยังไงผมไม่รู้แหละ
อืม อืมอืม
นะครับ ถ้าคว่ำก็ยังมีเวลาอยู่เพราะอยู่ในสองร้อยสี่สิบวันซึ่งเขาเสนอใหม่ได้นะครับแต่ มีข่าวลางแล้วว่าเริ่มเห็นต่างกัน
ครับ
นะครับทีนี้เราไปดูสองฉบับหลังนะครับในสองฉบับหลังนี่ไม่รู้ว่าท่านมีชัยจะเสนอเมื่อไหร่ถ้าเผื่อท่านถ้าเผื่อท่านเสนอก่อนครบสองร้อยสี่สิบวันเช่นวันที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
ซึ่งเขาต้องทำให้เสร็จภายในหกสิบวันถูกไหมครับสมมติว่าท่านเสนอปลาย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 สองร้อยสี่สิบวัน
ครับ ครับ
แล้ว แล้วเกิดมีความขัดแย้งกันอีกแล้วสนชคว่ำ
อืม
ถามว่าเป็นไปได้ไหมผมว่าแหมขนาดคว่ำของอาจารย์บวรศักดิ์มันยากนะยังคว่ำได้เลยและนับภาษาอะไรกับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญจะคว่ำไม่ได้
ครับ เอ๊ะในในรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยตีกรอบเวลาไว้ชัดเจนไม่ใช่เหรอครับว่า
สองร้อย สองร้อยสี่สิบวันนะ ต้องเสนอในสองร้อยสี่สิบวันและต้องพิจารณาเสร็จในหกสิบวันนะครับ
ครับคำว่าพิจารณาให้เสร็จภายในหกสิบวันนั้น
นะครับ
มันเป็นไปได้ทั้งผ่านและไม่ผ่านถูกไหมฮะ
ใช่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 
ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ไหมครับว่าในกรณีที่ไม่ผ่าน
ถ้าเลย
อย่างไรต่อ
นี่แหละครับที่ที่ที่ผมวิเคราะห์ครับถ้าเลยสองร้อยสี่สิบวันแล้วถ้าเขาเสนอในสองร้อยสี่สิบวันเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่แต่เมื่อมันเลยสองร้อยสี่สิบวันและมันถูกคว่ำ แล้วถูกคว่ำ
ครับ
กฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ครับว่าถ้ากฎหมายประกอบถูกคว่ำแล้วเลยสองร้อยสี่สิบวันแล้วอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องไปแก้รัฐธรรมนูญตัวหลักเลย
ครับ
ว่ากฎหมายประกอบถูกคว่ำซะแล้ว นะครับจะทำยังไงจึงจะได้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมาเพื่อนำเข้าสู่การเลือกตั้งต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
อืม
นะครับทีนี้แก้รัฐธรรมนูญใช้เวลาหลายเดือนนะครับ
ครับ
ทีนี้พอแก้เราไม่รู้ว่าเนื้อที่จะแก้เนี่ยจะเขาจะเขาจะก็จะมีสาระยังไงเช่นตั้งกรรมาธิการขึ้นมาใหม่เสนอใหม่ใช้เวลาในการพิจารณาเท่าไหร่และถ้าคว่ำอีกจะเกิดอะไรขึ้นอีกเราไม่รู้
ครับ ครับ ครับ
ผมเลยคิดว่า
ครับ
ถ้า ถ้าเกิดสนชก็ เกิด คว่ำกฎหมายประกอบขึ้นมาจนถึงขนาดแก้รัฐธรรมนูญลืมไปได้เลยเรื่องเลือกตั้งเนี่ยอาจจะ
โอเค ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
ครับครับครับ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้บนจอคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยไลน์เข้ามานี่โอ้โหบอกว่าคุณนิพิฏฐ์ โลกมืดเกินไปหรือเปล่าโลกสวยบ้างก็ได้
เอ่อผมผมพูดบนพื้นฐานของความเป็นจริง
ครับ
อืม
นะครับเมื่อวานอาจารย์วิษณุก็ตอบคำถามผมนะ
ใช่
ค่ะ
อาจารย์วิษณุก็บอกว่ารถแมพของท่านเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้ารถแมพของคุณนิพิฏฐ์ก็ว่าไปคุณ
อืม
ท่านอาจารย์วิษณุบอกว่าท่านก็ต้องตอบตามแนวของรัฐบาล
ครับ
ส่วนใครจะตอบตามแนวอื่นก็ก็ก็ว่ากันไปนะนี่คือมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
มันมันเป็นวิทยาศาสตร์มันกฎหมายมันหนีจากนี้เป็นไปได้เพียงแต่คนที่วิจารณ์ผมที่ฟังอยู่เนี่ย
ครับ
อ่านรัฐธรรมนูญหรือยังนะครับ
อืม อืม
อ่านได้ยังครับคือถ้าผมอธิบายกฎหมายผิดอ่ะ
อืม
ผมก็หมดเครดิตนะครับ
เข้าใจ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 ก็หน้าที่ของผมเพราะต้องผมก็ต้องซักค้านเพื่อให้ประเด็นมันแตกอย่างนี้แหละ
ครับผมครับผม ครับผมครับใช่
ที่จริงก็เห็นก็เห็นทางที่คุณพินิจพูดอยู่เหมือนกันไอ้คุณคุณนิพิฏฐ์พูดอยู่เหมือนกันนะนะถ้าร่างกฎหมายลูกมันถูกคว่ำ
คุณนิพิฏฐ์ อืม
และถ้ามันเลยสองร้อยสี่สิบวันเนี่ยมันไม่มีบทบัญญัติชัดๆในรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยว่าจะให้ action ต่ออย่างไร
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ประเด็นมาอยู่ตรงนี้
อืม
และกำลังจะ
ใช่ครับใช่ครับ
กำลังจะบอกว่าขณะนี้มันมีเค้าลางเหรอฮะ ที่
ก็
จะไม่ผ่าน
ที่จะได้เห็นเกมอย่างนั้นอ่ะ
เออจะไปในทิศทางนั้น
คือ คือหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับกฎหมายสี่ฉบับเนี้ยเขาขยักขยักในการเสนอ
อืม
นะครับจริงๆก็เสนอไปพร้อมๆกันได้แหละครับเมื่อเสนอ
เขาทยอยเสร็จนี่เขาพิจารณา
ใช
ทยอย่ทำแต่ละฉบับ
เขาทยอยเสร็จก็ทยอยเสนอไม่ได้เหรอ
เขาพิจารณาเป็นฉบับฉบับ
อ่า ทีนี้เราดูเจตนาของรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
ดูเจตนาของรัฐธรรมนูญนะครับว่ารัฐธรรมนูญบอกว่ากฎหมายประกอบกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสิบฉบับเนี่ยไม่จำเป็นคนรัฐธรรมนูญบอกไม่จำเป็นต้องทำทั้งสิบฉบับแล้วเลือกตั้งนะ
อืม ครับ
ขอให้ทำสี่ฉบับก่อนแล้วเลือกตั้งได้เลย
ครับ
แสดงว่าเจตนาของรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องเร่ง เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะนั้นจะเอาสี่ฉบับไว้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 เป็นตัวหลักทำไมเพราะคุณทำสี่ฉบับนะถ้าสี่ฉบับเสร็จแล้วเลือกตั้งเลยนะร้อยสี่สิบวันนะไอ้ร้อยห้าสิบวันนะ
ครับ ครับ
ฉบับอื่นไว้ทีหลังแสดงว่า ไอ้ขั้นตอนตรงนี้ครับให้ความสำคัญว่าจะเริ่ม เริ่มเข้าสู่การเลือกตั้งเมื่อสี่ฉบับจบ เขาเร่งการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับทีนี้ดูเวลาของกรทเนี่ยเขาขยักขยัก ผมคิดว่าอีกสองฉบับนะฮะอีกสองฉบับนี้จะเสนอก่อนถึงสองร้อยสี่สิบวันนั่นแหละครับ
ครับ
ครับทีนี้ถ้าเกิดความนะครับคืออะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ครับผมครับ
ผมไม่ได้ดูกฎหมายนะครับคุณนิพิฏฐ์ขอความรู้นิดหนึ่งในกรณีที่ เกิดความเห็นต่างแล้วต้องตั้ง กรรมาธิการร่วม ทั้งสนชกรทแล้วก็หน่วยงานองค์กรที่มันเกี่ยวข้องนะฮะ เสร็จแล้วมันมีกรอบเวลาไหมครับว่ามันต้อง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 มีบทสรุปหรือไม่สรุปภายในกี่วัน
มีมีผมผมจำได้ว่ามีมีแต่ผมจำไม่ได้ว่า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 กี่วันนะครับมีครับมีครับ
แต่สมมุติว่ามันยังขบกันไม่ลงอีกแล้วต้องย้อนมันก็ต้องย้อนกลับมาที่สนชนี่ก็คือช็อตที่ ที่มันหวาดเสียวก็อย่างที่พูดกันถูกไหมฮะ
สมมติว่าสมมติว่าสนชคว่ำมีเวลาอยู่กรทก็เสนอได้ใหม่ครับช่วงนี้
อืม
มันยังไม่เกินสองร้อยสี่สิบครับ
อืมเอาเอาเอาแต่เกรงว่าบางฉบับที่มันสำคัญต่อการเลือกตั้งและและต้องออกมาก่อนการเลือกตั้งเนี่ยมันจะเกินสองร้อยสี่สิบวันว่าอย่างนั้น
ครับ
อืม
เถอะ
ใช่ใช่ใช่
เอาละครับ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับคุณนิพิฏฐ์ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัตินี่คือมุมมองของคุณนิพิฏฐ์ค่ะ
เดี๋ยวผมเรียนคุณอาร์ตบางใหญ่นิดนึงคุณอาร์ตต้องเข้าใจผมบ้างนะ หน้าที่ของผมเนี่ยไม่ว่าผมสนทนากับใครผมก็ทำหน้าที่ซักค้านผมต้องซักค้าน
เพราะเขาไม่ได้มีโอกาสมาถามเราก็จะถามแทน
ไม่รู้ล่ะเราก็ต้องซักค้าน
เราจะได้เห็นผลไง
เพื่อให้ประเด็นมัน
ให้เห็นคำตอบที่กว้างที่สุด
มัน ระเบิดให้เห็นมิติของเรื่องนี้ที่ครอบคลุมให้มากที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืมก็อย่างนี้อย่างที่กราบเรียน วันนี้ให้เวลากับการเมืองเยอะนิดนึง เบรกในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมีเรื่องทางการเมืองเรื่องของบรรดา เอส เอ็ม อี ทางการเมืองทั้งหลาย
เอส เอ็ม อี ทางการเมือง
เขาเขากำลังจะผนึกกำลังกัน
เขาจะจับ จับกลุ่ม
เพื่อทำตัวให้เป็น somebody
เออ
somebody ทางการเมือง
เป็นพลังอย่างหนึ่งในการต่อสู้ทางการเมืองไง
เป็น somebody ทางการเมือง
ให้มีที่ยืนทางการเมืองเพิ่มขึ้น
ให้มีที่ยืนทางการเมือง
ไม่ถ้าพรรคขนาดเล็กไม่ได้มีสสมีนักการเมืองก็กลืนหายไปไงนั้นมันก็ต้องจับรวมกลุ่มให้แน่นจะได้มีที่ยืนไปต่อรองเขาได้
ต่อรองกับใคร
ก็ต่อรองอนาคตใครเข้ามานั่นแหละต่อรองให้ไปอยู่ในรัฐบาลนั่นแหละเขาก็ต่อรองกันแบบนี้แหละ
ต่อรองเพื่อให้ได้เข้าร่วมรัฐบาลใช่ไหม
ก็คือเป้าหมายของนักการเมืองส่วนใหญ่หรือเปล่าล่ะ
คุณพูดอย่างนี้ทำให้ภาพพจน์นักการเมืองเสียหาย
ไม่ใช่หมายถึงพรรคการเมืองทั่วไปเอ๊ะเลือกตั้งแล้วอยากจะอยู่ฝ่ายค้านไหมหรืออยากจะอยู่ฝ่ายรัฐบาลคุณดนัยถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยหรือจะจองฝ่ายค้าน
นี่มันชี้หน้าผมผมไม่ใช่นักการเมืองมาชี้หน้าผม
ถามอ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาเติมเต็มกับเรื่องนี้กันต่อนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
เอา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 